อ๋อ ทางนั้นน้ำกองกอง อยู่ก็มี เออ คือมีบ่งมีแมงกินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็ด สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย ลุงป้าน้าอาผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลเน้อ คลิปนี้มื้อนี้ก็สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง มาหาเก็บเห็ดแต่เช้าแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือก็ได้เข้าป่าแล้ว เข้ามาอยู่ป่ามานอนนาแล้วพี่น้อง เตรียมตัวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าอยู่นาก็คือมื้อวานนี้ก็เนาะก็บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง ก็คือสัญญาณมันบ่มีแล้วก็แบบบ่ได้ลงคลิปมื้อวานนี้ แล้วก็เลยว่ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกพี่น้องเอ้ย การลงคลิปก็แบบลงบ่ทันพี่น้อง เพราะว่าแบบสัญญาณมันบ่ดีแล้วก็อิหยังหลายหลายอย่าง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อ
บ่คือไตดีดี
นี่ตัวนี้มันอยากบานแฮงเลย เก็บเอาแต่ดอกมัน นี่ คันมาวานนี่พอดีอันนี้ นี่ เสียดายแต่ฝนตกห่ำหลาย ฝนตกแฮงเด้เมื่อคืน ตัวนี้น่าสิแม่นไข่ นี่ตัวนี้หาก็ไข่ เอาตัวนี้ก่อน อันนี้ก็ไข่นะนี่ ตัวนี้สิไข่น้อย ดอกนี้คือไข่ใหญ่เลย นี่ นี่บักใหญ่เลย ใหญ่คักเลย มีบ่งกือกินพร้อมนี่พี่น้องเห็ด นี่ดอกใหญ่เริ่มเทิมเลยนี่ หาเห็ดมันก็ออกดนออกหลายเลยเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยสิได้มีออกเป็นง่าย อืม อ่าโธ่ มันฝนตกคืนนี่ ฝนตกแฮงอีหลีอะหลอ จนว่าน้ำล้นแบบ น้ำล้นไร่ล้นคันเลยพี่น้อง จนคันไร่คันนาข้อยขาดบักหลายเมื่อคืนนี้ แบบว่าเขาเจ้าบ่สู่มาหาแล้วมีแต่ดอกบานหมดเลย ไปบ่อนใดก็บานเฒ่าๆแบบนี้แหละ ตายอันนั้นหมด บานหลายเลย เน่าหลายนะ พอดีเป็นเชื้อเลย อืม ป๊อทางนั้นหนาวกองกอง ที่เหลือก็มีแต่บ่อนเน่า เขาเจ้าบ่มาหาแหละ แบบมันออกดนแฮงเขาคิดว่ามันเบิด มันบ่เป็นราคาแล้วเขาเจ้าบ่มาหา มาอีกแล้ว ดอกปลายมันก็แบบนี้แหละ เป็นทิศเลยเด้พี่น้องเห็ดออก ป๊าตัวนั้นตัวนั้น พออีกแล้วอะ น้องบ่ บ่อนเก่าบ่อนเดิมอันนี้มื้อวานนี่ก็เอาเลยนะเนี่ย มื้อวานนี่ก็เอาประมาณอยู่เจ็ดแปดดอกอะไรอยู่นี่นะ มื้อนี้มาพ้ออีกแล้วป๊า คือสิแม่นข้อยบ่เห็นมื้อวาน นี่ อืม บานแล้วตัวนี้ โอ้ยบานมาเลยพี่น้องเอ้ย แบบคือว่าอันนั้นแบบคนบ่มาหาคือว่าอัน บานอันนี้บานหมดเลย แต่ว่ายังเอาไปแกงก็ได้อยู่นี่นะ ยังหนาๆมันยังแข็งๆ อ่ามีบงกืออีกแหละ บงกือนี่พี่น้อง แบบบ่อนใดมีบงตัวใดบงกือมีบงมีแมงกินได้เลย นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็ด นี่ กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ บงกือมันสิเกาะอยู่นะ นี่ ได้อีกแล้วสามไข่ ดอกติ้วๆตัวนี้ นี่ เห็ดเพาะก็ออกแต่ว่า ฝนตกแบบนี้เห็ดเพาะนี่แฮ่งออกหลายพี่น้อง เรายังเห็นเพราะว่าน้ำขังเบิ่งแล้วเบิ่งนะ เพียงว่าบานคักบานแหน่แท้อือ เห็ดสับลาบอยู่พี่น้อง มีแต่ตัวบานๆเบิ่งจักดอกให้หนึ่ง สอง มันยังเก็บได้อยู่เลยพี่น้องมันยังแข็ง สาม สี่ ห้านี่หกดอกพวกพี่น้องเอ้ยพวกอ่าตัวแม่นเว้ยละโงกตัวนี้เออดมมันก่อนแม่นอหลีนี่หอมๆออกในดินหินเหเลยเห็ดก็สิเปื้อนเลยพี่น้องเอ้ยนะฝนตกใส่คืนนี่มาคือจะเห็นหมูตัวหนาววังกี้นี่ออกดอกเดียวเลยบัดนี้เปื้อนแห้งเลยอืมตัวอยากเห็นตอนจูมเด้นี่นะอันนี้ก็บ่ฮู้สิเอาบ่นี่เออยังแข็งอยู่ได้นี่ยังแข็งอยู่นี่เอาแล้วนี่แข็งแล้วเอาพอเสียงหักกรอบแล้วเลยสองไข่ผมว่าจักแตกเผลอๆไปแม่นอหลีนี่อื้อสองไข่บ่พี่น้องนี่เออ <laughs> ป้าเพื่อพอโดนสูงอหลีนี่อื้อคักเลยนี่ออกดนแต่ก็ยังหมานเด้พี่น้องมื้อนี้หมานตั้งแต่เห็ดบานๆหากสิมาพ้อไข่แบบงามๆนี่บ่อนเก่าพี่น้องมาจอบตรงนี้ก็หมานอยู่ก็พ้ออยู่เด้ป๊อตอนนั้นก็ได้หลายดอกเติบเด้นี่ไผมาในนี่ก็ได้ตลอดพระอาทิตย์ดอกบานใหญ่ขนาดตัวนี้อืมยังแข็งๆอยู่เด้นี่ขนาดว่าฝนตกใส่จังแม่นมาบัดนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วนี่ได้เห็ดมีแต่ดอกบานมื้อนี้ป๊อแม่เอ้ยเฮาไปแม่เน่าหมู่ละตั้งเท่าใดดอกเห็ดระโงกเขามีแต่ดอกบานป๊อสิเก็บออกพี่น้องบ่ได้สิล้างแล้วบัดนี้นี่มีแต่ดอกบานจ้าเบิ่งแม่บานก็บานแท้บานว่าคือแบบแบบคนเราบ่ได้เลาะเลยนะแม่เขาเจ้าหยุดหาเลยพี่น้องแบบมันออกดนเลยบ่แม่นฮอดทิศแล้วบ่แม่นฮอดแล้วบ่แม่นี่นี่ดอกนี่
พี่น้องดอกบาน
จักว่าฮอดทิศเลย นอนนอนหน้ามือนะอยากหัวเด้พี่น้องฝนตกคืน
เมื่อคืนน้ำมีแต่อยากเอายานพดัง
ฝนหัวสินางเมคืนอยู่อ้า นี่มันก็มีดอกงามอยู่พี่น้องฮะ ดอกจูมแต่ว่าบ่หลายปานใด นี่ตัวไข่อะก็ไม่เห็ดระโงกขาวนี่คืออยากคือพวกออกนี่ได้
ตัวไข่ฮะสิบิเอาออก
อืม
ไอ้กะตัวไข่ฮะบิออกเลย
ตัวไข่ บ่บ่บิบิออกให้พี่ซะ
มันจะมี บีแล้วมันมีลูกมันอยู่ใน
เนี่ยมันนี่ตัวนี้บักใหญ่นี่ นี่ซะ
อ้าวหวงคือปวกกิน
มาทางนี้บัดนี้ บ่แม่นปวก เด้ตัวนี้ก็งามอยู่ สิไปเลาะต่ออีกบ่วะเพราะมันบ่มีคนหาไปเลาะ หลายๆบ่อน
อย่าไป อย่าไป
นี่
หน่อยอยู่นั่น
บ่ไปนะสิได้กินบ่ นอนอยู่แต่ในเถียงก็บ่ได้กินแล้วบ่า
พอแล้ ว
จะสิกินหยังหมดอันนี้
พอ กินหนึ่ง
มีสามห่อเจ้าบ่ <laughs> อุ้ย ฉันเจ้ากินมื้อละเส้นได้อยู่บ่ อ่าพี่น้องเอ้ย ได้เต็มซามเติบได้พอได้แกงอยู่พี่น้องนี่นะ พอได้แกงอยู่เมษาสบายดีนี่ไหม
สบายด
<laughs> สบายีดีมาฮอดนี้พี่น้องนี่เฮ็ดก็ได้เต็มกระสามแล้วมาฮอดนี้กาก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อ ขอบมกขอบใจทุกๆคนเด้อขอบใจทุกการหาพังหาชมขอบใจทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องส่วนอะไรก็ขอบใจทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อที่ให้การติดตามกาเบิ่งคลิปกันแล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กามาวันนี้ก็สิขอจบคลิปและขอมกขอบใจหลายๆอ้าวเว้าซ้ำไปซ้ำมาบ๊ายบายพี่น้องเมื่อยแล้วบัดนี้บ๊ายบาย